อยู่ที่โรตัสนอตนะครับ มาแข่งงานเบเบดนี่ได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคน โอ้โห ขึ้นมาก็เจอเลยนะครับ ซื้ออีกแล้วเหรอฮะ มาดูมาดูมาดู มีตัวอะไรมั่งเนี่ย โอ้โห แท็กเดส ลงชื่อแข่งเรียบร้อยนะครับ มาดูบรรยากาศการแข่งกันนะครับ ไปดูรอบๆงานก่อน โอ้ ตัดสินใจได้ยัง จะใช้ตัวไหนแข่งวันนี้ เอาเลือกมา คอมโบยัง มีตัวอะไรมั่ง
เวเวฟ
เวเวฟ วิสาลอส บิดเดิม แล้วก็ฟินิกซ์ลัดเดอร์ สีดำที่เพิ่งสุ่มได้มาเมื่อกี้ใช่ไหม เอามาแข่งเลยเหรอ
อันนี้ไม่มีคอมโบเลย
โอเค ไป เดี๋ยวเจอกันตอนแข่ง
แมตช์ที่ 1 นะครับเวลเวฟเจอกับซิลเวอร์วูฟนะ จีฟอร์เล่นตัวเวลเวฟนะ สีเหลือง ไปแล้วครับ เวลเวฟ dash ไปหนึ่งทีไม่โดนนะซิลเวอร์วูฟหลบได้ พยายามกระแทกซิลเวอร์วูฟอยู่ แต่ซิลเวอร์วูฟหนามากจริงๆนะครับ ด้วยความที่เขาใส่บิด balance มาแน่ๆเลยแบบนี้ โอ้โห เวลเวฟก็น่าจะสู้ไม่ได้นะครับ โอเคครับ น้องเขาได้ไป1แต้ม ส่วนจีฟอร์ได้0แต้มครับ มาต่อกันในแมตช์ที่ 2 ครับ
ตัวต่อไป
ตานี้ฟาวนะครับ ต้องชุดใหม่นะทุกคน แมตช์ที่ 2 เริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง จีฟอร์ใช้เป็นวิสาลอสเจอกับโคบาลดากุนนะครับ ยังไง โอ้โห วิสาลอสก็เอาเหมือนกัน โคบาลดากุนก็ไม่เบานะครับลงเสีย stamina ไปแล้ว รอบนี้เราใช้สาย stamina มากนะครับ ถือว่าได้ผลดีเลยนะ วัดกัน1 ต่อ 1เนี่ยสาย stamina วิสาดร้อนเนี่ยกินขาดนะ โคบาลไม่ไหวแน่ๆโอเคตอนนี้เก็บแต้มไป1แต้มเสมอกันอยู่
เอาละเสมอ 1-1
1-1 นะครับ แมตช์ที่ 3 เริ่ม เอาแล้วครับ จีฟอร์ใช้เป็นฟินิกซ์ลัดเดอร์เจอกับฝั่งของเขาใช้เป็นวิสาดลอสแต่ combo อะไรไม่รู้นะ ลัดเดอร์ตบวิสาดลอสลงหลุมไปเลย จีฟอร์ได้มาอีก2แต้มนะครับ ตอนนี้นำอยู่3-1นะ โอ้โห สูสีมากครับ แมตช์ที่ 4 เริ่มขึ้นแล้วนะ เป็นคู่เดิมนะครับ วิสาดลอสกับโคเบลล้างแค้นไหมโอ้โห โดนครับ เราพลาดท่าโคเบลนะครับ โดนตบลงหลุมไปเลย ตอนนี้เป็น3-3แล้วนะ มาตัดสินในแมตช์ที่ 5 ครับ G-Force ใช้เป็นฟินิกซ์ลัดเดอร์เจอกับซิลเวอร์วูฟนะครับ เหมือนจะทำอะไรเขาไม่ได้นะ stamina ของฟินิกซ์ลัดเดอร์เนี่ยสู้ซิลเวอร์วูฟไม่ได้จริงๆนะ ดูดิ เจอกัน1-1หมดไปก่อนนะครับ แพ้ซิลเวอร์วูฟรอบนี้ G-Force ก็แพ้ไปนะครับ กลับบ้านตามระเบียบนะครับ
ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า ต้องกลับไปซ้อมให้เยอะนะ